เพื่อนๆคะ เราเดินมาถึงท่าน้ำวัดรางหมันค่ะ เป็นท่าน้ำที่สงบร่มเย็นสบายมากเลยค่ะ ที่ลังที่วัดรางหมัน นอกจากมีไหว้พระทำบุญแล้วยังมีแพให้เลี้ยงปลาด้วยนะคะ แมวก็มีค่ะเพื่อนๆ แมววัดค่ะ วัดรางหมัน